มาดูตัวนี้กันนะครับคุณผู้ชม ผมซื้อมาสักพักหนึ่งแล้ว ทีแรกอะ คิดว่าจะซื้อมานวดหลังหรือว่านวดเท้าเนี่ยแหละ ซื้อมาในราคาจำไม่ได้แล้วครับ น่าจะประมาณเกือบ300อะ ผมไม่รู้ว่ามัน เป็นยังไงนะที่แรกอะ คือเห็นเขาบอกว่ามันเป็นตัวนวดนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู คือ ผมได้ลองแล้วล่ะ มันก็ หมุนหมุนครึ่งครึ่งนะครับไอเนี่ย แล้วผมก็ปิดไว้ เนี่ยนะครับ มันคือตัวนวด ไอ้ตรงเนี้ย ข้างในมันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็มีกล่องแล้วก็ไอ้ตัวนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวผมขอเอาอะไรไป โอเค มาต่อเลยครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ ปลั๊กมันนะครับเนี่ย มันดูแบบ ก็แก๊กก็แก๊กอะ แล้วก็ไอ้ตัวต่อมันนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชม จุ๊บอย่างเงี้ย มันเป็นจุ๊บอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็ต่อ มันจะลำบากหน่อยพอดีผมถ่ายมือเดียวเดี๋ยวผมขอเสียบมันหน่อยนะครับ สักครู่ อ่ะผมเสียบมาแล้ว เมื่อกี้วางมือถือแป๊บนึง ผมจะไม่ตัดช่วงนี้ออกนะครับ พอดีขากล้องไม่อยู่ อ่ะผมแกะให้ดูข้างในแล้วกันว่า ข้างในมันเป็นยังไง เหมือนมันจะรูดได้หมดเลยอ่ะ ผมจะรูดให้ดูไส้มันนะครับข้างใน คุณผู้ชมดูไส้ นี่นะครับข้างใน ไอ้ตัวนี้มันก็เป็นเหมือนเป็นผ้ากึ่งกึ่ง กึ่งอะไรอะกึ่งหนังเทียมมั้งครับ แล้วไอ้เนี่ยก็จะเป็นตัวนวด ตรงเนี้ย น่าจะเป็น ตัวโฟมอะเหมือน memory foam มันนิ่มๆนะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นสวิตช์มัน มอเตอร์ แล้วก็ตัวนวดคุณผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบให้ คุณผู้ชมดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเค ตอนนี้ผมวางกับพื้นเลยนะครับ แล้วผมก็จะเสียบปลั๊กตรงนั้น ผมจะเสียบไปดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เนี่ย คุณผู้ชม น่าจะเปิดตรงนี้นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม พอเปิดแล้วมันก็หมุนๆคลึงๆ เดี๋ยวผมลองกดอีกที มีไฟด้วยนะครับ อันนี้คือผมเปิดแบบที่ไม่ได้เอาผ้ามันปิดนะครับ นั่นก็คือไอ้ตัวเนี้ยผมไม่ได้ปิด ถ้าปิดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยคุณผู้ชม เห็นไหมครับว่ามันปิดแล้วมันก็จะดูเหมือนว่า มันดูดีกว่าเนาะมันก็แน่นอนนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพัสดุครอบทับนะครับ สีมันก็จะมีหลายๆสีเหมือนกัน วิธีการคลึงคุณผู้ชมดูนะมันจะคลึงยังไงอ่ะอันนี้ผมมือวางแล้วมันก็จะคลึง เอาไว้ยังไงมันก็ลองรับแรงกดดีนะ ผมก็ว่ามันก็นวดโอเคนะครับเนี่ย คุณผู้ชม อันนี้ผมกดเต็มที่เลย คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเด้งอยู่ มันหมุนเอง นะ ผมก็ใช้มันก็ดูดี หรือไม่ก็มันก็คือมันนวดได้ครับ มันรับการนวดได้ แต่ทีนี้ผมไม่รู้ว่ามันรองรับการกดหนักแค่ไหน คือ ถ้าคุณผู้ชมชอบยังไงหรือว่า ยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้แล้วกันไปดูใน Lazada เองนะครับ เดี๋ยวผมปิดมันก่อนดีกว่า เนี่ย ไอ้เนี่ย อ่ะ สภาพข้างหลังอ่ะ ผมให้ดูหมดเลย เนี่ย แล้วมันก็มีสายต่อเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ผมไม่รู้ว่ามีใครเคยแกะให้ดูแล้วหรือยังนะ โดยรวมมันก็ ดูดีนะครับ วิธีการนวดหรืออะไรมันก็ดูดีดูโอเคไปหมด แต่ผมว่ามีอย่างหนึ่งที่มันไม่โอเคคือพอเรากดทับแน่นๆแล้วครับ มันจะเหมือนมันจะไม่หมุนนะ มันอาจจะรับแรงกดไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมชอบมันหรือชอบไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน มันอยู่ใน Lazada นะครับ ผมได้มาไม่น่าจะเกิน 300อะถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้ตัวเนี้ย อ่ะคุณผู้ชมแล้ว ผมขอปิดคลิปเลยนะครับคุณผู้ชม